ดูนะครับ นะฮะมันจะเบาๆมือแล้วปรับรอบได้นะครับ เป็น brushless เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่นะครับหัวโลหะ3ระบบเนี่ยฮะ ก็เจ๋งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว185 Li ตัวนี้เป็น brushless ด้วยสวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้อยากจะแนะนำแบรนด์ที่ไทยคอมพิวเตอร์เอามาเยอะไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยก็คือแบรนด์ของ BOSCH นะครับ BOSCH ประเทศไทยตอนนี้รุกตลาดสู้กับแบรนด์อื่นเอามาเยอะเช่นกันครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยไร้สายเนี่ยแบรนด์ BOSCH เนี่ยมาเต็มเลยแล้วก็ ไฮเทคมากๆเลยคุณภาพหรือว่าการใช้ กลุ่มที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างเรียกว่าเอามาลุยในเทคโนโลยีเลยนะครับส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยไทยคอมพิวเตอร์เองเนี่ยเอามาเยอะจริงๆถ้า BOSCH ไทยคอมพิวเตอร์น่าจะเป็น ร้านนำชั้นนำในเมืองไทยเลยเนื่องด้วยเรา1ได้ของแท้แน่นอน2ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อมานะครับผมก็จะพยายาม support เรื่องอะไรหรือว่าบริการหลังการขายให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้เลยครับเพราะว่าเรามีพนักงานในส่วนที่เราจะต้อนรับสำหรับสินค้า BOSCH นะครับแล้วผมมีคุยกับทีมงานว่าเราอยากจะทำ BOSCH ให้เป็น เอกลักษณ์ของไทยคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เยอะแล้วเราก็สามารถที่จะแข่งขันได้ในท้องตลาดนะครับอันนี้เป็นเรียกว่า นโยบายหลักของไทยคอมพิวเตอร์สำหรับปีนี้นะครับว่าผมจะทำแบรนด์ที่แข็งขึ้นมาอีกแบรนด์นึงก็คือแบรนด์ BOSCH นอกจากสินค้าตัวรองที่เราทำเจมานะครับแต่วันนี้เราทำแบรนด์ BOSCH ที่ เยอะแล้วก็ราคาผมจะลองดูนะครับแต่ว่า ขออย่างเดียวคือผมไม่อยากไปตัดราคากันคือราคาขอให้มันอยู่ได้ทั้งคนซื้อและคนขายแล้วก็ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับไม่อยากจะไปทำให้ราคาเขาไปเสียกันเปล่าๆนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยผมเริ่มต้นอะไรดีก็เริ่มต้นจากมีสายก่อนนะครับเนี่ยฮะอย่างตัดองศาเนี่ยตัวที่10นิ้วสไลด์อย่างเงี้ยหมื่นต้นๆเนี่ยก็ขายดีนะครับจำหน่ายดีและคุณภาพ BOSCH ไว้ใจได้เลยนะครับหรือว่าจะมาเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะ ไร้สายนะครับหรือว่าตัวเนี้ยจริงๆผมมีตัวที่เป็นมีสายอย่างเงี้ย BOSCH 10นิ้วแต่สับอย่างเดียวราคาแค่ 4-5 พันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ราคามันเบาๆลงมาหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่สไลด์ได้10นิ้วแต่ว่าปรับรอบได้อย่างเงี้ยฮะแล้วใบเนี่ยจะเป็นใบที่ของตัวนี้ใบจะเป็นอิตาลีแท้เลยนะครับ made in Italy เลยนะครับก็อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นเนี่ยไร้สาย เนี่ยผมมีอย่างสไลด์ตัด ตัวนี้นะครับ8นิ้วนะครับ ตัวนี้ หมื่นกลางๆแต่ว่าจริงๆผมมี12นิ้วด้วย12นิ้วแล้วก็แถมแบตแถมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีจำหน่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกนี้ครับไร้สายหรือว่าอะไรนี้เป็น accessory ต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยมีเยอะเลยนะครับ12โวลต์เนี่ยตัวนี้ 3,000 ปลายๆนะครับได้ combo ด้วยแบบ2ก้อน ชุดชาร์จเนี่ย12โวลต์ชุดเนี้ย หลายท่านอยากได้ก็มีอยู่เยอะนะครับ 3,000 ปลายๆก็มาอุดหนุนกันนะครับหรือว่าจะเป็น accessory ต่างๆนี่ฮะแล้วก็จะเป็นกลุ่มไร้สายนะครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็น track saw หรือว่าจะเป็น ตัวนี้จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ไร้สายหรือว่ามีสายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเรามีเยอะหลายรายการนะครับหรือว่า จะเป็นพวกโรตารี่นะครับมีไร้สายอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น หินเจียลูกหมูบ้านเราเนี่ยฮะผมมีหลายตัวเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นไร้สายอย่างเงี้ยนะครับหรือนี่จะเป็นเนี่ยฮะกบ3นิ้วไร้สาย ของ BOSCH เนี่ยผมก็มีจำหน่ายนะครับ ก็ว่ากันไปแต่วันนี้เนี่ยที่อยากจะแนะนำกันนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น ไร้สายเนี่ยมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอย่างเช่นว่า เอาตัวนี้ก่อนละกันยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักไม่หนักมากนะครับ เป็น trimmer นะครับแกน 1/4 หรือว่า2หุ่นนะครับตัวนี้ขนาดเบ้าขนาดเดียวกันกับในท้องตลาดเลยนะครับตัวนี้ก็ เปิดปิดนะครับแล้วก็ปรับรอบได้ brushless อะไรอย่างเงี้ยนะครับและราคาดีมาก 3,000 ต้นๆเห็นไหมครับ 3,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับ BOSCH เนี่ย ผมว่าน่าใช้แล้วก็ความอึดความทนไว้ใจได้นะครับ ขอให้ท่านมีแบต 18 โวลต์นะครับแล้วแบต 18 โวลต์วันนี้ผมมีเยอะมากเช่นกันนะครับมี4 แอมป์ฮาวหรือว่า3 แอมป์ฮาวอะไรแล้วแถมชุดแบตเนี่ยก็ไม่แพงนะครับอ่ะลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ นะฮะมันจะเบาๆมือแล้วปรับรอบได้นะครับ เป็น brushless เนี่ยฮะ มีไฟ LED รับรองว่าเจ๋ง ครับหรือว่าจะเป็นหินเจียหรือว่าลูกหมูที่บ้านเราเนี่ยฮะ 3,000 ต้นๆนะครับ ก็ไม่เลวนะครับแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรความเจ๋งของมันคือมันหมุนเนี่ยครับคลายล็อกมันหมุนได้เลยกาดเนี่ยหมุนไปได้เลยแล้วมันจะมีกิ๊กล็อกของเขาเนี่ยฮะเข้าล็อก ครับใส่แบตสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นไฟ LED เผื่อท่านอยู่ที่บ้านนะครับเสียบไว้เผื่อไฟดับนะครับมันก็ช่วยท่านได้นะครับสำหรับเจ้าไฟ LED ตัวนี้เขาคุยว่าเปิดได้เป็นวันนะครับถ้าใส่แบต ตัว 12 แอมป์ฮาวของเขาเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับไฟ LED เผื่อแบตหมดหรือว่าเอาไปใช้ตามที่ข้างนอกฮะส่องเนี่ยครับใช้งานได้อันนี้ก็เป็น accessory เสริมนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับ 185 Li นะครับหัวโลหะ3ระบบเนี่ยฮะ ก็เจ๋งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว185 Li ตัวนี้เป็น brushless ด้วยนะครับตัวนี้เบาขนาดเบานะครับ ครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับจิ๊กซอว์ก็ 3,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับไร้สายขอให้มีแบตอย่างที่บอกนะครับ ปรับเตะได้นะครับ4ระดับเลยนะครับแล้วข้อดีของเขาคือ เทคโนโลยีของ BOSCH ผมว่าเขาเจ๋งนะเรื่องเทคโนโลยีคือเขาเปลี่ยนใบนะครับแค่กดเสียบเลยนะครับมันไวสะดวกเร็วนะครับมีไฟ LED ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นไร้สาย BOSCH นะครับ เอาลองดูเนี่ย 3,000 กว่าบาท ครับถัดมาอยู่ในกลุ่มงานไม้เช่นเดิมนะครับก็คือเป็น เลื่อยหรือว่า วงเดือนไร้สายเราเนี่ยครับตัวนี้จะเป็น6นิ้วครึ่งหรือว่าคล้ายๆ track saw เนี่ยนะฮะตัวประมาณนี้ใบก็สามารถเปลี่ยนในท้องตลาดได้นะครับไร้สายตัวนี้นะครับตัวนี้ 5,000 ต้นๆนะครับใส่แบตเข้าไปนะครับแล้วเราก็ใช้งานได้เลยไม่มีปัญหาอะไรสะดวกนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดดู นะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะครับแต่ก็ดูงานนะครับเนี่ยฮะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตัวนี้เจ๋งไหมครับก็สวยดีนะครับเรื่อง BOSCH ก็ไม่ต้องกลัว brushless แล้วนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ 5,000 ต้นๆนะครับ ครับมาอีกตัวหนึ่งเป็น combo นะครับตัวนี้เป็นสว่านหัวโลหะตัวเมื่อกี้นะครับกับ หินเจียลูกหมูนะครับแล้วก็มีแบตให้2ก้อนที่ชาร์จนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องมาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะมีลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับตัว185 180นะครับ Li นะครับแล้วก็เป็น brushless ด้วยมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสว่านนะครับ นะฮะหัวโลหะนะครับแล้วก็จะให้แบตไป2ก้อนนะครับ4แอมป์ฮาวก้อนหนึ่งแล้วก็ตัว2แอมป์ฮาวก้อนหนึ่งนะครับพร้อมที่ชาร์จตัวเนี้ยราคาเดี๋ยวมาบอกกันแต่คิดว่าไม่กี่คุยกันไม่เกินหมื่นนะครับเป็น ปลายๆนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น Rotary GBS 180 Li นะครับตัวนี้มีกระแทกมีหัว แถมไปให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น รุ่นที่เรียกว่ากลางๆแล้วกันนะครับในท้องตลาดนะครับแล้วก็แถมตัวนี้ครับหัวแยกมาให้นะครับเนี่ยฮะ3-4หัวในนี้เดี๋ยววันไหนอยากจะทำรีวิวกันให้ดูอีกทีแล้วก็ให้เนี่ยครับแบตไปเลย2ก้อนนะครับอยู่ในเซตของเขานะครับ4แอมป์ฮาวนะครับ2ก้อนพร้อมที่ชาร์จแล้วข้อดีคือตัวนี้คือสมมุติถ้าไปเจาะกับปูนเนี่ยตรงนี้มันมีหัวนะครับเสียบเข้าไปนะครับมันก็จะได้ ดูดฝุ่นให้ท่านได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ราคาผมว่าราคาดีเดี๋ยวเรามาดูราคากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ไทยคอมพิวเตอร์ไม่เคยลองแต่วันนี้ขอลองนะครับก็คือมันจะเป็นกึ่งงานก่อสร้างไปแล้วนะครับก็คือผมไปในงานที่บอสเขาจัดนะครับแล้วเขาก็เชิญชวนทำไมผมเอามาทั้งที่ราคามันปกติไทยคอมพิวเตอร์บางทีก็ไม่อยากขายของแพงแต่วันนี้ขอลองนะครับเพราะผมเห็นแล้วผมชอบมากก็คือว่าอันนี้คือแม็กหรือว่าปืน ที่ยิงเข้าคอนกรีตแล้ววันนั้นที่เขาโชว์ให้ผมดูคือว่าเขายิงผ่าเหล็กนะครับเหล็กตัวยูนะผมเห็นความหนาอย่างน้อยต้องมี3มิล 2-3 มิลเนี่ยแล้วเขายิงไปเนี่ยครับกดลงไปยิงลงปูนนะ ยิงเหล็กผ่านปูน นะครับปังแล้วก็ยิงแรงมากครับตรงเนี้ยแล้วก็มีลูกผมถามว่ามีลูกจำหน่ายไหมเขาบอกมีตลอดลูกมีจำหน่ายแล้วลูกนึงประมาณไม่เกิน2บาทแล้วกันบาทกว่าๆนะครับเดี๋ยววันไหนผมจะทำรีวิวนะครับแต่รับรองว่าตัวนี้ เรียกว่าท่านที่นำงานก่อสร้างนะครับมันแรงมากผมยิงแล้วดังตุ้มตุ้มแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะอันนี้ฮะดูลูกตัวนี้เขาใช้ลูก ตั้งแต่ครับเนี่ย16ถึง38และนิ้วครึ่งนะครับ16มิลเนี่ยฮะดูเหล็ก ยิงผ่านปูนผ่านเหล็กนะฮะเนี่ยเหล็กกล้องดูใกล้ๆเนี่ยครับ เห็นไหมฮะยิงแรงยิงแรง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสนนราคาตัวนี้นะครับผมว่าในท้องตลาดคงจะเปิดกันประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 ต้นๆเนี่ยแหละนะครับไม่รวมแบตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจผมมีอยู่5เครื่องถ้าใครสนใจเดี๋ยวมาบอกกันผมจะให้ราคาพิเศษหน่อยนะครับ ครับแล้วจะลืมไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกตัวนี้นะครับก็คือว่ามันเป็นตัวที่ เครื่องไร้สายเนี่ยฮะสมมติ trimmer ตัวนี้นะไร้สายเนี่ยนะถ้าท่านมีเครื่องดูดฝุ่นที่เป็น auto อ่ะจากของยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ของตัว BOSCH เขาก็มีนะครับเป็นชุดของเขาเดี๋ยวผมให้ทำรีวิวอีกทีคือมันสามารถเป็นดูดฝุ่น auto ได้มันมีตัวเนี้ยตัวส่งสัญญาณตัวรับกันนะครับแล้วก็ พอเปิดเครื่องไร้สายเนี่ยฮะ ฝุ่นจะดูดอัตโนมัติเลยเพราะปกติเราจะต้องมีสายนะฮะแต่ว่าอันนี้จะมีเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตัวรับสัญญาณตัวส่งสัญญาณนะครับมันใช้การสั่นสะเทือนนะครับทีนี้ท่านมีแบรนด์ไหนก็ได้เดี๋ยวผมจำหน่ายตัวนี้แยกด้วย 3,000 ไปลายๆ เดี๋ยวผมจะทำแต่มีเครื่องดูดฝุ่นสมมติใช้กับตัวเจม่าก็ได้นะครับเสียบเข้าไปแล้วท่านมีเครื่องดูดฝุ่นจะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะครับเสียบเข้าไปเอาตัวนี้ก็ไปคล้องไว้นะครับเดี๋ยวผมมีรีวิวมันก็จะดูดฝุ่นให้อัตโนมัติเลยมันเจ๋งอันนี้เขาเรียกว่า wireless ผมว่าสำหรับผมนะเพิ่งเคยเห็นแบรนด์ของ BOSCH เนี่ยแหละว่าเพิ่งทำมานะครับจำหน่ายแยกหรือว่าเป็นเซ็ตก็ได้คือเป็นอุปกรณ์ไร้ดูดฝุ่นนะครับรับสัญญาณเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ครับคลิปทั้งหมดนี้ก็ยังไม่หมดนะครับจริงๆมีเยอะเลยแต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เลื่อยนะครับเลื่อยโต๊ะเลื่อยเราเนี่ยผมมีอยู่3รุ่นนะครับของ BOSCH ก็คือ GTS 254 คือรุ่นนี้มีขามีอะไรแต่ว่าเราไปโมเพิ่มให้มันมีติดเราเตอร์ได้ติดโต๊ะได้เป็นมินิเนี่ยจำหน่ายดีมากๆแล้วก็มี 10J นะครับแล้วก็มี BOSCH 10XC นะครับผมมีทั้งหมด3รุ่นเลยจริงๆแล้วมีครบอยู่ข้างบนแต่ว่าวันนี้เอามาโชว์แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเยอะมากจริงๆผมมี แบรนด์เนี่ยที่เป็น BOSCH นะครับเอา thaicarpenter เนี่ยผม จริงๆอยากจะทำให้มันยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่ว่าให้เวลาผมนิดนึงพร้อมกับทีมงานแล้วก็ผมอยากจะทำให้ผมมาเติบกับ BOSCH นะครับ เติบโตไปด้วยกันแล้วท่านที่อยากเล่น BOSCH มา thaicarpenter เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหนแยกเป็นพิเศษบอกมาเป็นกรณีพิเศษก็ได้ครับแต่ยังไงผมต้องทำตามไปแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม